เป็นหนุ่มไรเดอร์มาร้องขอความเป็นธรรมนะครับเขาบอกว่าเขาถูกรถกระบะบีบแตรไล่ก่อนจะมีการยกพวกรุมทำร้ายกันกลางถนนสุขุมวิทนะครับตัวเขาและน้องชายบาดเจ็บหนักเลยกระดูกหน้าแตกหน้าผากยุบนะครับไปดูภาพเหตุการณ์หลักฐานนี้ก่อนครับ
เรียกโรงพยาบาลเรียกโรงพยาบาลที่จะชนเด็กอ่ะนี่หนูเรียกได้ไหม เราเรียกได้ไหมเราเรียกไหม
โอ้เด็กๆร้องกันใหญ่เลยนี่ทำร้ายกันต่อหน้าตำรวจเลยคุณผู้ชมครับนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการต้องเข้ามาระงับเหตุ กลุ่มชายฉกรรจ์นับ10คนนะครับโต้เถียงกันอยู่ริมถนนจากนั้นก็ทำร้ายกันฮะต่อหน้าตำรวจแล้วก็เด็กแค่4ขวบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้บนถนนสุขุมวิทที่ปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับเหตุการณ์นี้เป็นเหตุให้นาย จักร อายุ 18 ปีนะครับเป็นไรเดอร์ได้รับบาดเจ็บสาหัสกระดูกใบหน้าแตกหน้าผากยุบนะครับอาเจียนเป็นเลือดส่วนอีกคนก็คือนายสุรเชษฐ์อายุ 28 ปีซึ่งเป็นพี่ชายถูกทำร้ายจนปากแตกแขนหักนะครับนายสุรเชษฐ์อายุ 28 ปีไรเดอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในคนเจ็บเล่าว่าก่อนที่จะเกิดเหตุตัวเขากับน้องชายขี่มอเตอร์ไซค์มาคนละคันนะครับจะไปทำงานแถวๆสุขุมวิทเขามีภรรยาอุ้มลูกน้อยซ้อนท้ายมาด้วยแต่ระหว่างทางนะครับฝั่งคู่กรณีได้ขับรถจี้ท้ายก่อนบีบแตรไล่ก็เลยมีปากเสียงแล้วก็ทะเลาะกันนะครับ
ซึ่งนายสุรเชษฐ์บอกว่าตอนนั้นน้องชายขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงมาช่วยไกล่เกลี่ยแต่เคลียร์กันไม่รู้เรื่องนะคะคู่กรณีพยายามจะขับรถชนเขาก็เลยเอามือปัดกระจกก่อนจะถูกอีกฝ่ายไล่ตามหาเรื่องและถูกรุมทำร้ายตามคลิปน้องชายก็สาหัสจนยังไม่สามารถพูดสื่อสารได้ตอนนี้ส่วนนายสุรเชษฐ์แขนหักไม่สามารถไปทำงานได้เสียรายได้วันละประมาณ
ครับ
1,200 บาทและยังต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปแล้วกว่า 10,000 บาทด้วยและกังวลค่ะว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมอยากให้คู่กรณีรับผิดชอบเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตำรวจบอกว่าเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาทค่ะ
รอบหนึ่งคือรอบแรกเนี่ยเขาเถียงกันก่อน เถียงเสร็จปุ๊บขับมาถึงแยกปากน้ำเนี่ย เขาพยายามจี้ตูดแล้วก็แซงขวามาปาดให้เราจอด พอจอดเสร็จ ก็ลงมาทำร้ายเลยถนนมันจะมีพวกเนินพวกอะไรเงี้ยน้องก็จะหลบปกติอะพี่คือเขาบีบแต่น้องก็ไม่ได้มีอาการที่แบบว่าฉุนเฉียวหรืออะไรนะเขาก็น้องมันบอกผมว่ามันก็จะพยายามหลบซ้ายให้เพราะว่ามันก็ต้องดูจังหวะรถอะพี่ไม่ใช่ว่าบีบแล้วเข้าซ้ายได้เลยมันไม่ใช่ไงถ้าบีบปุ๊บจังหวะนั้นบีบปุ๊บเข้าซ้ายเลยชนผมแน่นอนเขาหาว่าผมเริ่มก่อน ประมาณนี้ครับผมก็ยอมรับในส่วนที่ผมทำอะพี่ แต่ว่าในส่วนที่เขาทำอ่ะเขาก็อยากให้เขายอมรับมั่งอ่ะ
เอาฟังอีกฝั่งคุณผู้ชมครับฝั่งรถกระบะหลังจากเมื่อวานถูกตำรวจคุมตัวไปที่โรงพักฝั่งรถกระบะเขาบอกแบบนี้ฝั่งไรเดอร์เนี่ยขี่แช่เลนเขาก็เลยบีบแตรสั้นๆไปหนึ่งครั้งแต่ฝั่งนั้นไม่พอใจมีการด่าแล้วก็แจกให้ของลับกันด้วยและก็ยังเป็นฝ่ายโบกมือเรียกให้พวกเขาเนี่ยจอดรถแล้วก็เป็นฝ่ายเริ่ม ก็คือวิ่งเข้ามาต่อยก่อนนะครับโดยที่ไม่รู้ว่าพวกผมเนี่ยฝั่งรถกระบะมากัน2คัน5คนก็เลยเกิดการลุมตามคลิปเพราะอีกฝ่ายเปิดมาก่อนผมก็เลยเปิดตามครับส่วนเรื่องของคดีตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับฝ่ายใดนะครับอยู่ระหว่างรอใบรับรองแพทย์มาประกอบสำนวนคดีเพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็ต่างอ้างว่าคือได้รับบาดเจ็บไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนฝั่งนู้นพูดไม่ตรงกันหนังคนละม้วนนะครับตำรวจบอกจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำเพิ่มเติมและจะดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งคู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ